เฮ้ยคือคำถามมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเติร์ก อันนี้คือถามอะไรอ่ะ
เกาะเพชรเจ็ดสี
เสาไฟใครจะไปรู้วะเกาะกินรี
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อมีแต่หนังโควิด โควิด
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนังโควิด
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
สวัสดีครับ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 
อันนี้คือท่าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแบบหวานๆแบ๊วๆว่ะ ต้องบอกว่าพี่ไมค์เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ FC ถามหาถึงแบบเยอะมาก
ก็ไม่ค่อยได้เล่นไงไม่ค่อยได้เอาจะอยู่หลังกล้องมากกว่า
จะถามก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่
เวลา ยังไงอะตกไหม ต้องถามว่าตอนเด็กๆอ่ะเวลาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเคยพกอะไรไปโรงเรียนนอกจากหนังสือเรียนบ้าง
การ์ตูนโป๊ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเป็นคนดีช่วงนั้นอุ้ยป.1 ถึงป.6 ผมเป็นเด็กดีมากๆเลยอะเด็กดีโคตรดีเป็นเด็กเนิร์ดเลยอะ
จริงๆคืออย่างนี้ไม่พกอะไรไปเลยแล้วกัน
ไปตัวเปล่า
ใช่ไปตัวเปล่ามันจะก็มัธยมอะครับบางทีก็แบบไปตัวเปล่าแล้วก็ชิวๆไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะเป็นเด็กไม่ตั้งใจเรียน
จะเป็นอีพวกนี่เว้ยแบบกระดาษสลีโอถ้ารุ่นนี้นะต้องเป็นกระดาษสลีโอเอาไปแลกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผ้าเช็ดหน้าพกหวี
พกหวี
ไปโรงเรียน
ก็คือเป็นคนห่วงสวยมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ก็คือทุกคนเอาจริงที่โรงเรียนผู้หญิงทุกคนจะมีผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนกับหวีบอดี้ช็อปในกระเป๋ามาถึงก็จะเงี้ยหรือไม่ก็หวีสับอีวิต้า
หวีสับหมูทันหวีสับหมูทัน
อุ้ยต้องมีกระติกน้ำต้องมีกระติกน้ำใช่ไหมรุ่นเราอ่ะต้องหิ้วกระติกน้ำไม่ได้ถืออย่างนี้ไม่เหมือนทุกวันที่ถืออย่างนี้จะสะพายข้างอย่างนี้เลยจ้ะ
พกอะไรวะหนังยางไหมแต่ถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็นหนังยางไปเล่นอะไรเงี้ยพวกหมากเก็บ
แล้วถามหน่อยว่าช่วงเด็กๆอ่ะแบบเคยเล่นปัญหาเชาวน์หรือปัญหาที่แบบพวกอะไรเอ่ยบ้างไหม
ก็มีแบบทั่วไปอะครับ
มีอะไรที่เราจำได้บ้างที่มันเป็นปัญหาเชาวน์
อย่างเช่นแบบชาย7กองกับชาย5กองเอามารวมกันจะได้กี่กอง
สรุปตอบว่าได้กี่กอง
1กอง
เพราะว่าเราเทรวมกัน
ใช่ใช่
ไม่ค่อยทายอ่ะเล่นอะไรที่แบบวิ่งเล่นบ้าบอบอลลูนโป้งบอลลูนสี
โอ้ย รู้ยุคอยู่นะบอลลูนโป้งบอลลูนสี
ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น
โอ้ปัญหาเชาวน์เหรอน่าจะเคยนะแต่ตอบไม่ค่อยได้ไม่ต้องแค่ตอนเด็กทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ในทีมอยู่ที่เราแบบจะมีใครนั่งถามคำถามปัญหาเชาวน์อะไรอย่างเงี้ยไอเตอร์ก็จะตอบได้
เพราะว่าวันนี้ challenge ของเราก็คือจะมาให้ทายอะไรเอ่ย
ก็เป็นแบบพวกปัญหาเชาวน์อะไรอย่าง
ใช่ แต่ก่อนรู้จักว่าที่มันมีหนังสือแบบเป็นสมุดเล็กๆอ่ะ
มันจะมีหนังสือเล่มแบบเนี้ยเล่มเล็กๆที่
ใช่
หนังสือต้องเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วละ
ขอโทษค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสพูดผิด โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยแล้วกัน
ได้เลย
ไปจ้ากติกาของเราใน challenge วันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นโจทย์ให้ดูนะว่าเป็นคำถามอะไรเอ่ยหลังจากนั้นให้ตอบคำถามภายใน10วินาทีโดยเราจะยึดจากคำตอบสุดท้ายก่อนที่คำถามจะเปลี่ยนนั่นเอง12ข้อคิดว่าจะได้กี่ข้อ
ไปเลย17ข้อ
0 ไม่เก่งเรื่องนี้จริง
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่คะแนนกันจ้า
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันแดง
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำนาอะไรเขาไม่ทำนาหรือเปล่าทำนาอะไรมากที่สุดอะไร
วิอันนี้เคยได้ยินสวิตเซอร์แลนด์ นาเกลือไป
ทำนาอะไรมากที่สุดคืออะไรอ่ะเอ้า
ทำนาอะไรมากที่นา อะไรวะนารูโตะไปเลยนารูโตะ
ทำนาอะไรมากที่สุด ทำนาเกลือ
นาเกลือไปเลย
ทำนานาชาตินานาประเทศทำ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ทำนาฬิกา
ใช่เขาทำนาฬิกาไงสวิตเซอร์แลนด์มีนาฬิกาเยอะมากอุ้ยอย่างงี้พี่เมย์พี่ใบได้ดิ
นารูโตะ
ทำนาเกลือ
พี่เมย์ตอบไม่ถูกเลยนาฬิกา
อุ้ยจริงด้วยตอนแรกจะแบบนาช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
นาฬิกาว่า นาฬิกา
อ๋อ มันมีคนตอบได้ด้วยเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
นาฬิกาสวิตไง
อ๋อใช่เอ้าก็ตรงๆเลยเหรอ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
พระสงฆ์เป็นคนเดินตีระฆังใช้ไอ้นี่ไงที่เขาเรียกว่าอะไรคล้องอ่ะคล้องตีระฆังไงเขาเดินตีเองด้วยเหรอวะใช่
ใช้ ปัญหาเชาวน์ใช่ไหม ใช้ไม้
กัน ไม้กระบอกใช้อะไรตีวะไม้กระบองปะอุ้ยเห็นบ้ายากอ่ะ
พระสงฆ์ใช้อะไรวิอันนี้เต๋อเคยพูด พระสงฆ์ใช้อะไรตีระฆังใช้เนนตีระฆัง
ใช้ไม้หรือมือวะใช้เนน มาเลย
พระสงฆ์ใช้อะไรตีระฆัง ใช้ไหมใช้เนน
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ถูกต้องจ้า ใช้เนนจริงๆจ้า ถูกต้องจ้า เย้ สู่ขิดนะ
ก็จริงก็จริง
โอ๊ย ใช้เด็กวัดมั้งบางทีอ่ะโอ้โห
เขาไม่ได้ตีเองเหรอ อะไรอะไม่เข้าใจอะทุกคน
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุด
เกาะเพชรเจ็ดสี
เสาไฟใครจะไปรู้วะเกาะกินรี
เกาะกินรีก็มา
อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุดเกาะเกร็ดเหรอ
นี่มันปัญหาเชาวน์หรือว่าปัญหาอะไรวะเนี่ยเกาะกรุงเทพเสาไฟฟ้าเยอะชิบหายเลยค่ะเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดเกาะเกร็ด
เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าจะบอกว่าเกาะพ่อแม่มึงแดกก็ไม่ได้เกาะอะไรวะ เกาะอุ้ยเร็วมาก
เกาะอะไรมีเสาไฟเยอะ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 ที่สุดเกาะกลาง อันนี้เคยเล่น
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
อันนี้ให้ไป1คะแนนจ้า
มันก็จริงนะพี่
เกาะกลางถนน
โอเคได้
เกาะ กลางถนน
อันนี้มันก็เป็น fact เยอะนะแบบมันส่วนใหญ่คำตอบเป็น fact อะ
จริง สิ้นหวังยังไงไม่รู้อ่ะ
เกาะกลางถนน ไม่ get ไม่เข้าใจ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
โดเรมอนกับโนบิตะเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกัน
โดราเอมอนกับโนบิตะเป็น เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นการ์ตูนเป็นเพื่อน
โดเรมอนกับโนบิตะเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกันพี่ต้าคำถามอะไรหนูไม่เข้าใจอ่ะ
เป็นเพื่อนเป็น
ไม่ได้เป็นอะไรกัน ละกันไม่ได้เป็นอะไรกัน
โดเรมอนกับโนบิตะเป็นอะไรกันปัญหาเชาว์ยังไงเนี่ย เป็นเพื่อนเหรอ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เป็นการ์ตูนนะ
โอ๊ย
เป็นการ์ตูน
โอเค
ผมจะตอบเป็นการ์ตูนแต่ก็ไม่รู้ว่าก็เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นการ์ตูนเป็นเพื่อน
เป็นการ์ตูน ไม่ได้คะแนนนะ เป็นการ์ตูน อันนี้ไม่จริงเหรอ
จริงค่ะ จริงที่สุดพี่ต้าถูกแล้ว
เป็นการ์ตูนอุ้ย แต่จริงๆอ่ะขอพูดได้ป่ะ
พูดว่า
หนูคิดว่าคำตอบอ่ะมันไม่มีอะไรตายตัว
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เลขศูนย์ค่ะเลขศูนย์มาก่อน1 2 3ใช่
เลขอะไรมาก่อนศูนย์ศูนย์มาก่อน
เลขอะไรมาก่อน1 2 3ไม่เข้าใจอ่ะศูนย์เหรอ
เลขอะไรมาฮะมาก่อน1 2 3 0เลข0จ้ะ
เลขอะไรมาก่อน1 2 3เลข1เลข1
เลขหนึ่งไปเลยเนาะ
ไม่มี1 2 2อ่ะไป1 2 2ไป
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เลขอะไรมาก่อน1 2 3
1 2 2
ถูกต้องจ้า
ออกมาก่อน123
ก็คือ1 2 2
ขออนุญาตนะคะการจะเขียนเป็น1 2 3มาเป็น123อะค่ะตัวเลขมันต้องเป็น1 2 3ติดกันไม่ใช่จะมา1วรรค2วรรค3
1 2 2ว่า ผิดนะโจทย์ผิดขอวีรอบนึงกลับไปค่ะพี่เว้นวรรค1เว้นวรรค2เว้นวรรค3เท่ากับมันเป็น1 2 3ไม่ใช่123นะคะ
ทำไมเฮ้ยเบาจัง
พี่ต้าแกงนะนี่ อันนี้คือแกงอ่ะทุกข้อเลย
อ่ะฮะ ได้
ใช่ไหม ถูกป่ะ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะ อะไรเอ่ยมันแดง
แม่งไม่มีสาระจริงว่ะมดอะไรกันเจ็บมดเอ็กเอ้ยไม่ใช่เด้มดตะนอย
มดคันไฟป่ะมดอะไรอ่ะมดตะนอย
อันนี้เคยได้ยินมดเอ็ก อะไรวะมดเอ็กป่ะ
โอ้มันฉันต้องเหยมากแน่เลยอ่ะ มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มดตะนอยมดแดง มดตะนอย มีด้วยอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ยหมดอะไรวะ มดแม่มด
มดคันไฟใช่ไหมมดคันไฟ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ใช่
มดทรยิตมิตรทรยศกัดเจ็บไหมล่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เห็นเจ็บเลย
เพราะไม่ค่อยมีมิตรด้วยแหละ ส่วนใหญ่เป็นศัตรูหมดเลยมันคือมดทรยิตมิตรทรยศ
อันนี้ใครตอบได้ก็ เอามงไปเลย
ตายละ
อันนี้กัดเจ็บกว่า
เคยโดนใช่ไหม
ใครจะคิดถึงกูว่าข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกกูมั่นใจ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เฮ้ยคือคำถามมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเต๋อ อันนี้คือถามอะไรอ่ะ
อุ๊ยมันไม่คาดฝันนะ ไก่
ไก่อะไรเป็นฆาตกร ไก่อะไรเป็นฆาตกร
ไม่ควรเอาฉันมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไก่อะไร โอ๊ยไก่กระต๊อกไก่กระต๊อก
ไก่กระต๊อก ไก่อะไรเป็นฆาตกรไก่กระตากเหรอวะ ไก่ที่เนี้ย
อันนี้คือต้องตอบยังไงอะไก่อะไรเป็นฆาตกรไก่อะไรไก่ไก่
ไก่หกหักไก่หกหักไก่หกหักหง
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
มันไปเลย
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
อันนี้ถูกต้องจ้า
โอ๊ย รำคาญ
อันเนี้ยเคยเล่นตอนเด็กๆใช่ อันเนี้ยเคยเล่นกันตอนเด็ก
ไก่โอ้ยไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้ก็ได้อยู่
อันนี้เป็นฆาตกรจริงปะล่ะ
เป็นจริง
และอันนี้เป็นไงมันเป็นฆาตกรจริงป่ะ
ใช่ฆ่าเด็ก
ฆ่าเด็ก
ใช่ใช่ใช่คำตอบนี้เลยครับ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดซุปเปอร์ตีนไก่ไป
พี่เอานายมาแกงนะเนี่ยซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดเทเลยซูเปอร์แมน
ซุปไม่ ซุปไก่สกัด
ซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์เนาะ
ซุปเปอร์สตาร์
ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดซุปสาหร่ายช่วงนี้ให้ลูกกินเยอะ
ซุปอะไรอ่ะซุปเห็ดอยากกินน่ะ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนแรกมาถูกทางแล้วซุปเปอร์หรือว่าอะไรนะ
ซุปเปอร์ตีนไก่
โห
เกือบ
โอเค ได้
อีกนิดเดียวกับถูกละ
อะไรอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องไง
เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
ซูเปอร์มาร์เก็ต
เชี่ยกูว่าแล้วเอาจริงที่ผ่านมาแม่งคุ้นตามากเลยนะเหมือนเคยผ่านมาหมดแล้ว
ข้อต่อไปเลยค่ะ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ส้มบางอะไรหวาน
ส้มบางอะไรหวานส้มบางมด
แม่งไงจะยากกันเหรอส้มบางอะไรหวานส้มมาลีวันนาส้มมาลี
ส้มบางอะไรหวานส้มบางว่าส้มบางหวานส้มเช้ง
บางอะไรอ่ะส้มบางอะไรหวานคืออะไรไม่เข้าใจคำถาม
ส้มบางมด ส้มบางมดหวานมันเชาใช่ไหมพี่เนี่ย
บางลูก ส้มบางลูกหวาน
ส้มบางละมุนส้มบางละมุน
ส้มบางมดใช่ไหมน่าจะหวานสุดแล้ว
ไม่ส้มบางลูกส้มบางลูกหวานแต่ลูกก็ไม่หวาน
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ถูกต้องจ้า อันนี้ถูกต้องจ้า
อันเนี้ยก็อีเตออีกแหละคือพี่ไม่เคยสามารถหาอะไรแบบนี้ได้เองเลยในชีวิตอะ
เป็นทอแล้วนะส้มบางลูก
อ๋อ
ส้มบางลูก ส้มบางอะไรส้มบางลูก
มันมีคนตอบได้ด้วยเหรอพี่เนี่ย
มี
เกมนะใช่เหรอ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เข้าก็ร้องออกก็ร้องเฮ้ยนี่เหมือนเคยรู้อะเข้าก็ร้องออกก็ร้องเข้าลึกๆแล้วมีน้ำ
เข้าก็ร้องออกร้องไมโครโฟน เป็นคนดีว่ะ
เข้าก็ร้องออกก็ร้องเข้าลึกๆแล้วมีน้ำเข้าอะไรอ่ะพี่ต้าอยากให้ตอบอะไรวะเนี่ย
เข้าก็ลึกออกก็ลึกเข้าก็ลึกออกก็ลึกเข้าลึกๆแล้วมีน้ำคำถามคืออะไรอ่ะ
โห อันนี้มันโอ้โห
เข้าก็ร้องออกก็ร้อง เข็มฉีดยา
ต้องการอะไรอันนี้คือไม่เข้าใจต้องการบอกอะไร ไม่เก็ตค่ะ
อะไรวะเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
อันนี้มั่นใจเคยได้ยินคนพูดกัน
ถูกต้องจ้าเซเว่นอีเลฟเว่น
ATK ก็มีเข้าก็ร้องออกก็ร้องเข้าลึกๆแล้วมีน้ำ
อ๋อ เดินเข้าไปลึกๆแล้วจะเจอตู้กดน้ำใช่ไหม
พวกแบบตู้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำอะไรวะ
ก็คือเข้าไปลึกๆมันจะเป็นโซนน้ำไง
ก็จริงแต่แดด
เซเว่นอีเลฟเว่น
โอเคได้
เดินเข้าก็ร้องถูกไหมเดินออกก็ร้องลึกๆข้างในมีน้ำ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไร เอ่ยมันแดง
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนัง
ไม่มีเนื้อแต่โคคาโคคาไง
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อมีแต่หนังโควิด โควิด
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนังโควิด โควิด
โคอะไรเอ่ยไม่เอ้ยเหมือนรู้โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อมีแต่หนัง โค
โคอะไรเอ่ยไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนังโคโยตี้
เฉียบ
โอ้ย โคอะไรวะเตอเคยพูดแน่ๆเลยอันเนี้ยโคคา
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
โคลัมเบียพิกเจอร์อันนี้รู้จักอยู่ใช่ไหม
รู้จัก
อันนี้รู้จักเนาะโคลัมเบียพิกเจอร์มีตรงไหนที่ไม่จริงบ้าง
เก่งนะเราอ่ะเก่งนะ
อ๋อเป็นหนัง
ถูกต้องไหมล่ะ
มีคนตอบได้ไหมเนี่ย
อ๋อโคลัมเบียพิกเจอร์ใช่
เนอะเพราะว่ามีแต่หนัง
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไงควายออกลูกเป็นครัว วายครัว
ควายออกลูกเป็นฮะ ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไงไม่มี
เป็นยังไงคืออะไรอ่ะคำถามไม่เคลียร์
ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ไง <laughs> จะเป็นยังไง ก็ดี
ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไงเป็นเปียกเป็นออกมาโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ควายออกลูกเป็นวัวเป็นยังไง เป็นไปได้ไง
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
ถูกต้องจ้า
เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไงหรือเป็นไปไม่ได้ แต่นี่เราให้คะแนน1คะแนนจ้าเป็นไปไม่ได้ค่ะซีด
อันนี้ตอบถูกปะเนี่ย
นายบอกว่าไม่มีแต่ว่ามันไม่ตรงอ่ะเพราะเขาถามว่าเป็นยังไงนายบอกว่าไม่มี
อ๋อเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ตอบอันนี้
เป็นนก เป็นนกเองควาย ออกลูกเป็นนก ฉันเองโอ้โหไม่เคยรู้สึกตัวเองโง่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดง
เป็นไงบ้าง challenge วันนี้
ก็ลุ้นเหมือนกันก็คิดไว้แล้วมันคงไม่ใช่ทางเราแต่ก็น่าจะแบบน่าจะได้บ้างก็ได้จริงได้2ข้อ
เป็นคอนเทนต์ที่ยากเป็นอันดับต้นๆเลยสำหรับ
ตั้งแต่ทุกคนเก่งนายไปมากเลยนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อย่างที่บอก ไม่ได้ทั้งคะแนนและไม่ได้ทั้งฟุต
เอาจริงนะอะไรแบบเนี้ยเด็กผู้ชายจะชอบมากเลยพี่เคยเห็นแบบเด็กผู้ชายหลายคนเลยนะสมมติมันดูรายการอะไรก็ตามแล้วมีเล่นมุกควายคำถามแบบตลกๆเนี้ยนั่งจดเลยเพราะว่าแบบจะเอาไปเล่นกับเพื่อน แต่คือเราดูแล้วแบบ <laughs> แบบปล่อยผ่าน
ผมว่าผมได้เยอะที่สุด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิผมว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบ1 บวก 1 เท่ากับ คิดแล้วตอบมันต้องแบบมันต้องกวนส้นตีนมันต้องแบบลึกแล้วยิ่งมันมีเวลาจำกัดผมว่ามันไม่แบบถ้าไม่เอะหรือไม่เคยผ่านผมว่าตอบไม่ได้
เครียดเลยอ่ะรู้สึกวันนี้เล่นแล้วเครียดมากเลยอ่ะ
ซึ่งเป็น challenge ที่ไม่ต้องใช้สมองอ่ะแต่รู้สึกเครียด
มันงงอ่ะมันไม่รู้ว่าต้องตอบอะไรเลยอ่ะ
ก็ฝากกดติดตามนะครับตู้ซ่อนหมีนะก็มี YouTube นะครับ Facebook Twitter TikTok แล้วก็ Instagram นะกดที่ได้ทุกช่องทางเลยปิ้ว
ไม่ได้พกเงินเลยแม่ให้ตังค์น้อยมากตอนเด็กๆอ่ะ
ผูกเป็นไอ้นี่เปล่าหนังกระติกเอาจริงเหรอแต่นี่ผูก
ก็ใช่อะสิเป็นกูต้องผูกให้มึงเพราะว่าขนาดของทุกวันนี้มึงยังวางลืมไว้ตรงนู้นตรงนี้เลยคือถ้ามีของอะไรวางอยู่นะไม่ต้องถามใครแล้วอย่างเนี้ยว่าของใครอ๋อของอีต้า
พี่ย้อนกลับไปที่โจทย์พี่ย้อนกลับไปเดี๋ยวนี้พี่เขียน1วรรค2วรรค3แล้วดูเฉลยเลข1 2 2แล้วติดกันเชียร์พี่ต้า
อันเนี้ยโคโยตี้
ถ้าตอบผิดเอาไง
เติร์กลาออก
สู้เติงไม่ได้เลยเมื่อวานเติงบอกว่าถ้าเติงผิดเติงจะเลียจักรแล้
เลียจักรแล้ใคร
จักรแล้กู
แล้วเลียปะเข็ม
อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิก อะไรเอ่ยมันแดงดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง